ครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้ก็เป็นการเปิดตัว EP แรกนะครับสำหรับบริษัท JPS Trading International จำกัดนะครับ บริษัทเราประกอบด้วยบุคลากรนะครับในด้านของการบริหารจัดการหมู่บ้านจัดสรรคอนโดนะครับตามกฎหมายก็คืออาคารชุดนะครับ ซึ่งผ่านงานจากบริษัทใหญ่ๆนะครับระดับประเทศนะครับ มาเป็นเวลาไม่น้อยกว่า 15 ปีนะครับ มารวมตัวกันภายใต้แบรนด์ JPS Trading International จำกัดนะครับ ส่วนของบริษัทเรานะครับก็เพื่อตอบสนองโจทย์ความตลาดความต้องการนะครับ เนื่องจากพฤติกรรมของผู้บริโภคเปลี่ยนแปลงไปนะครับ มีการรับชมสื่อจากทางมือถือ ซึ่งทุกท่านสามารถเข้าถึงได้มากขึ้นนะครับ โดยเฉพาะตอนนี้ตลาดของบ้านและคอนโดนะครับเป็นที่ต้องการของกลุ่มคนวัยทำงานนะครับ นักศึกษาที่จบใหม่กำลังก่อร่างสร้างตัว เริ่มต้นมีครอบครัวใหม่นะครับ สารพันปัญหาต่างๆ เกิดขึ้นมากมายนะครับ เมื่อเข้าไปอยู่ในหมู่บ้านจัดสรรก็ดี เมื่อไปซื้อคอนโดก็ดีนะครับ ซึ่งหลายท่านอาจจะไม่ได้รับการแนะนำนะครับ อาจจะไม่ได้รับการศึกษาข้อมูลเบื้องต้นมาก่อนนะครับ ในส่วนนี้ในความรู้และความเชี่ยวชาญจากบริษัทและบุคลากรที่เรามี เราจะนำความรู้ความสามารถนะครับ มาให้บริการแก่ทุกท่านนะครับ ขอให้ทุกท่านระลึกไว้เสมอว่า เมื่อมีปัญหาหมู่บ้านและคอนโด สารพันเรื่องสารพันราว ทุกเรื่องจบที่เรา JPS ครับ